กุฏิเก่านะก็เป็นเรือนไทย ฝาพระกลนะนะ ก็กุฏิเก่าพวกนี้ก็เลื่องลือในเรื่องของ ผีดุผีอะไรก็ว่ากันไปแต่ว่าเราก็ ไม่ได้สนใจเรื่องพวกนี้เท่าไหร่ก็มาดูว่า ดูความเก่าแก่ดูศิลปะนะครับก็เป็นเรือนไม้ฝาพระกล อย่างเงี้ยก็ หลังนี้ก็ ฝาพระกลลูกลายลูกฟักเงี้ย ดูก็ยังมีมนต์ขลังผมว่ามันก็สวยดีนะคือถ้าเป็นใหม่ๆผมว่ามันก็น่าจะอยู่อะ แต่พอเก่าแล้วอย่างว่าล่ะครับมันก็ บางคนก็ไม่กล้าอยู่เพราะอาจจะมีอาถงอาถรรพ์อะไรนี่ก็จะเป็น เรือนไม้ฝาพระกลแต่ว่าเป็นเหมือนกับฝาพระกลลาย ลายน้ำฝนมันเป็นลายทางลงมานี่ก็ลายน้ำฝนครับ มาดูทางด้านอีกด้านหนึ่งอีกมุมนี้ก็ ดูแล้วก็ผมว่า ไม่มีพระจำพรรษาแน่แล้วลักษณะอย่างเงี้ย ดูค่อนข้างจะเก่า นะครับ คือธรรมดาแหละครับเพราะว่าถ้าวังโหกลางวันอย่างนี้แล้วกลางคืนนี่ไม่ต้องคุยเลยครับผมว่า น่าจะวังเวงอยู่พอสมควร อันนี้ก็จะเป็น เหมือนกับจะน่าจะยังใช้งานอยู่นะเขาบอกว่าเป็น ชื่อพระครูวิสุทธิ์จริยาภิวัฒน์ เจ้าวาด ไม่แน่ใจว่าท่านยังอยู่เปล่าเดี๋ยวดูสภาพแล้วมันจะอยู่ได้เออแบบนี้ อ่า อันนี้ก็จะเป็นเรือนไม้เหมือนกันแต่ว่าคงจะอายุ ไม่นานเท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็ทรุดโทรมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหมู่กุฏิ ผมก็พามาดูกลางวันเพราะส่วนใหญ่รายการพวกทำผีมันก็ทำกลางคืน อันนี้ก็จะเป็นโอ้โหอันนี้ก็ สภาพนี่ก็ เรียกว่าถ้าจะพังแล้วอะ มันอยู่ไม่ได้อะอย่างเงี้ยผมว่านะ นะเป็นเรือนไม้ฝาพระกลหมดเลยโอ้โห แต่ก็ถ่ายไว้ดูไว้ครับสำหรับว่าในอดีตตอนเนี้ยสภาพเป็นอย่างนี้พอเขาบูรณะใหม่ก็อาจจะดีขึ้นมาเราก็อาจจะไม่เห็นภาพที่ สภาพเดิมที่มันทรุดโทรมมันเป็นยังไงนะครับ โอเคผมเดินเข้าไปทางนี้อีกตรงนี้เหมือนจะเป็นห้องน้ำเก่า โอ้โหกลางคืนมานี้ได้ใจนะผมว่านะ อันนี้ก็จะเป็นฝาพระกลลายลูกฟักเหมือนกัน คือมันขึ้นไปคงไม่ได้มันคงอันตรายครับผม โอเค ตรงนี้โอ้โหตรงนี้แบบ โยกมาแล้วเนี่ย เรียกว่าโยกออกมาเลยก็จะพังแล้วแบบว่าง่ายๆกัน นี่เราก็จะเห็นที่เขากำลังสร้างใหม่อยู่เหมือนกัน อันนี้น่าจะปรับปรุงขึ้นมาใหม่นะ แต่องค์เนี้ยโอ้โหเรียกว่า เสาเสานี่เอ็นแบบ โอ้โหเรียกว่า โยกันแบบ เหมือนจะพังแล้วเดินขึ้นไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยผมว่านะ โอเค